ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ มา แนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในสายของชัยนาทนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น เหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญสองหน้านะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ หลังหลวงปู่ศุขนะครับ ผม รุ่นเหนือดวงพลิกชีวิตนะครับ ปี 2566 นะครับ อันนี้ก็จัดสร้างโดยนะครับ คณะสงฆ์นะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าตาเหรียญเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นลายนามเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เนื้อที่ผมนะครับเช่ามานะครับนี่เขาจะเป็นเนื้อนี้ครับ เนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้าง 6,666 เหรียญเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ นี่นะครับ กล่องนะครับก็จะมาใน กล่องสีทึบแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเหรียญจะเป็นตัวหนังสือนะครับ เหนือดวงพลิกชีวิตนะครับ 2566 นะครับ นี่นะครับ ออกวัดธรรมมูลวรวิหารนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ นี่นะฮะด้านกล่องก็จะเขียนไว้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดง นะครับ ผิวมะขามเปียกนะครับ สร้าง 6,666 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์เนื้อพิเศษนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคาถานะครับ บูชาหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ วัดธรรมมูลวรวิหารมาให้นะครับ แล้วก็มีคาถาหลวงปู่ศุขนะครับ มาให้ด้วยนะครับนี่แปะมาแบบนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวแกะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นเลขโค้ดอะไรนะฮะ จะได้รายการพิเศษหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ ดูครับปึ๊บนะฮะ แกะออกมาครับ ก็เจอพวงน้ำก่อนนะฮะ ชุบ นี่นะฮะ จะเป็นซองนะครับ แบบนี้นะครับ เขียนนะครับว่า เหนือดวงพลิกชีวิตนะครับ นี่นะครับ วัดธรรมมูลวรวิหารนะครับ เราไม่รอช้าครับ แกะกันเลยฮะ นี่นะครับ ตัวเหรียญนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้า นี่ครับ ก็จะเป็น หลวงพ่อธรรมจักรนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ เรามาดูเลขโค้ดองค์นี้กันนะฮะ เลขโค้ดนะครับ ก็จะเป็น 2285 นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับดูรายละเอียดเห็นนะครับผิวมะขามเปียกนะครับเขาบอกผิวมะขามเปียก นะครับก็ลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับพระพักตร์สวยมากนะครับรายละเอียดคมชัดสุดๆนะครับ บริเวณตรงหูเหรียญนะครับก็จะเป็น แฉกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ตรงฝ่ามือนะครับก็จะมี เป็นเหมือนกงจักรนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ศุขนะครับ นี่นะครับใบหน้านะครับ คมชัดสวยงามนะครับ นิ้วมือนะครับโอ้โหแกะได้ วิจิตรมากนะครับ นี่นะฮะ ตรงสื่อ2566นะครับคมๆนะครับ ต่อมาครับมาดูขอบตัดนะครับ นี่นะครับก็เป็นขอบตัดแบบ ตัดขาดเลยนะครับอันนี้ ฮะ สวยงามนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมก็ได้มา ไม่แพงนะครับก็ราคากล่องละ100 บาทนะครับ อันนี้ก็เช่ามาจากหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่ ครับสวยงามมากนะครับ ผิวสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมีวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆเองครับก็ คอยรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ